บอกเลยคืนนี้ฉันต้องได้ได้ดูหนังเกี่ยวกับสงครามแบบอเวนเจอร์ลุยอะไรเงี้ยคราวก่อนโถมาตั้งนานไม่ได้ดูคราวนี้ต้องได้ดูบอกเลยเคยะครับ
ไอ้ผู้บุกรุก
มาเด็เข้ามาเด็ผู้บุรุษใส่ชุดอย่างเงี้ยนายไหวป่ะแค่นั้นเลย
นี่นายใส่แบบโมครั้งก่อนนะสินะ
อ่าฉันบอกเลยวันนี้ดูเกี่ยวกับหนังสงครามถูกต้องไหม
อ่าแน่นอนรอบนี้ไม่ทำให้นายผิดหวังวันนี้ฉันจะพาดูนายดูหนังสงครามจริงๆ
อ่าสงครามถ้าดูแล้วไม่ใช่สงครามแกโดนแน่
เออฉันบอกเลยว่านี่คือสง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ว้าวบ้านฉันบ้านฉัน
สงครามไม่สงครามบอกความจริงมาฉันดูตาแกแล้วตาแกมันมีความโกหกอยู่ข้างในอ่ะ
สงคราม เฮ้ยฉันไม่เคยโกหกสงครามของฉันนี่แบบบอกเลยแบบมีผู้หญิงที่แบบสุดยอด
อ่ามีผู้หญิงเดี๋ยวหนังสงครามมีผู้หญิงได้ไงฉันเข้าใจว่าบางทีมันเป็นทหารหญิงอะไรเงี้ยแต่ความจริงแล้วส่วนใหญ่หนังฝรั่งมันไม่มีผู้หญิงมันเป็นออกสงครามด้วย
เฮ้ยส่ง นี่คือสงคราม มันเย็นให้ฉันมันมันคือสงคราม
เฮ้ยเดี๋ยว แผ่นหนังนั่นมันอะไรกันน่ะ
เฮ้ย
ทำไมมันมีแม่ชีอยู่ในนั้น หรือว่าแก อ๋อเป็นหนังสงครามที่แม่ชีเหรอฉันดูดิ
ใช่
ถ้าไม่มีนะแกโดนแน่ฉันบอกเลย
ได้เลยนายเชื่อใจฉันได้เลย
We have Official.
เดี๋ยวเคีย หนังสงครามบ้านนายนี่ หนังอะไรเนี่ยผีเหรอ
ไม่ใช่ผีไม่ใช่ผีไม่ใช่ผี
โอ้ยพี่ผีบ้านนายนี่แม่แม่ชีหน้าดำขนาดนี้ไม่ใช่ผีได้ไงเนี่ย
ไม่ใช่ผีไม่ใช่ผีไม่รู้ไม่รู้
อุ้ยมันมันคือหนังอะไรอะเคียมันชื่อว่าอะไรเนี่ย
ไม่ว่า มันเดินเดินนานเดินนานเขียนตรงหน้าปก
เดอะนันนออุ้ยหลอนจัดหลอนจัด
ใช่ สงครามสงครามเมื่อ
อุ้ยนายนี่มีสงครามกับฉันแน่บอกเลยดูหนังจบก่อน อู้หนังโคตรเดือดเดือดกับหนังหนังไอ้นี่เนี่ยหนังแนวแบบหนังสงครามอีกที่บอกเลย
ไง เออสงครามหนีชิบหายไปปวงหนีคนบ้าอะไรหนี
อยากฉันอยากจะตีนายมากเลยนอนเถอะอะไรเนี่ยเสียงใครมากินแค่ตีสามนะฉันเอง
พัสดุมาส่งพัสดุมาส่งได้เลยเพื่อนเดี๋ยวฉันไปหยิบชุดแป๊บนึง
ฉันเอง สวัสดีครับใครครับใครอะผู้หญิง <coughs> อย่าผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงถอดชุดถอดชุดถอดชุดหรือเขาหาว่าเบี้ยวผู้หญิงมา
เอา
สวัสดีครับเฮ้ย แม่ชีเหรอเนี่ย
เอาซิสเตอร์เหรอ
ไม่ครับผมพอดีมีอะไรผมช่วยไหมครับสมุดอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเขาโยนสมุดอะไรมาไม่รู้นายสั่งอะไรมาปะเนี่ย
เออไม่ไม่ซื้อประกันครับไม่ซื้อประกันช่วงนี้
ไม่ใช่หรอ
มีประกันแล้ว
นี่แม่ชีหรือก็ขายประกันหรอไม่น่าขายนะสวัสดีค่ะฉันเป็นแม่ชีที่อยู่แถวนี้อยากจะขอร้องพวกคุณหน่อยนะคะช่วยบริจาคเงินหรือของกินให้โบสถ์เราได้ไหมคะตอนนี้โบสถ์ของเราขาดแคลนค่อนข้างมากเลยถ้าได้จะเป็นบุญคุณอันใหญ่หลวงมากแต่ถ้าไม่ได้แล้วก็ไม่รู้สินะคะเขาว่ากันนะ
ไม่มีตังค์ครับช่วงนี้จนมาก
ช่วงนี้ของกินผมก็หมดบ้านแล้วอะครับพอดีว่าเคียวยะไม่ค่อยเป็นคนทำอาหารแล้วก็เรื่องเงินก็
ใช่
ไม่ใช่ชีบอกเพื่อน
กับ ฉันบอกแล้วมันมาเยอะขาดประกันชัวร์
เอางั้นไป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 ผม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 ไม่ยังไม่สามารถทำได้เอางี้
ใช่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 
ถ้าจะบริจาคจริงเดี๋ยวผมไปที่โบสถ์เองครับไปไปขอขอขออนุญาตเวลานอนแม่ชีมาตอนตีสามไม่ถือว่าเป็นเรื่องไม่ดีครับ
จริงครับจริงครับจริงครับ ใช่ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เราทำถูกกันใช่ไหมเพื่อน
เราทำถูกแล้วเพราะเราไม่มีตังค์เพื่อนถ้าเราให้ตังค์ไปเราก็จนเลย
อ่าเป็นไปได้นั่นแหละเอาเป็นว่าคืนนี้เราก็ไม่ได้มีอะไรแล้วงั้นเราปิดประตูเข้าบ้าน เคียแต่ว่าหน้า
แม่ชีเขาตัวดำขึ้นหรือเปล่า
หน้ามันคุ้นปะวะ
ไม่หรอกเพื่อนเราคงคิดไป
เฮ้ย เออเอออย่าเข้ามานะ
อย่าเข้ามา
อย่าเข้ามา โอ้ยปวดขมับชะมัดเลยเหมือนโดนหนังสือทุบหัวเลยเว้ยแค่ตื่นเร็วตื่นเร็วตื่นเร็ว
เจ อย่า ขออีกห้าท
ตื่นเร็ว ตื่นเร็วีแม่ชีแม่ชี
แม่ชีแม่ชีบาชีอ่ะ
เราอยู่ไหนนะเพื่อนเราอยู่ในมันมันอยู่ในโบสถ์เลยอะ
มันอยู่ในโบสถ์
ประเทศเราประเทศเรามีโบสถ์ด้วยวะเพื่อนแต่มันเออมันก็มีนั่นแหละแต่มันไม่ค่อยเห็นนะ
เออ โอเคฉันจะท่องบทสวดนะ
อ่ะท่องเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะไร
เดี๋ยว คนละศาสนานะมันพระพุทธไอ้บ้า
มันคนละเซิร์ฟเหรอ
คนละเซิร์ฟคนละศาสนาเดี๋ยวมันจะมีล่าพานด้วยอะล่าพานเหรอแต่ช่วยหาที่เร็วอาจจะมีพวกแบบใบแบบคัมภีร์ไบเบิลเป็นปริศนาหรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่สามารถทำให้เราออกไปจากตรงนั้นได้ด้วยอะเร็วๆช่วยหาเร็ว
เออฉันเจอเจอเจอ
เจออะไรเจออะไร
เจอไส้เดือน
พูดทำไมในกระถางต้นไม้อะ หรืออาจจะมีกระดงกระดาษตกอยู่ก็ได้หรือว่ามีปริศนาอยู่ในที่นี้ นายคิดว่าไง
หรือว่าเก้าอี้มันเป็นเก้าอี้ลับที่มันจะซ่อนเงินไว้ข้างในล้วงเลย
ซ่อนเงินอะไรวะฉันบอกให้หาเลขที่แบบสามารถออกไปจากที่นี่ได้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันจะมี
เอ้ยพอพอ
เลขให้ใส่น่ะ
พอเรามีเงินแล้วเราก็จะเอาไปจ้างคนมาช่วยเราได้ไง ฉันคิดไว้ละ
อ๋อ ในตัวแม่ชีกัดตายนะฉันบอกเลย
เอา
เร็วๆเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะเลขสี่เฮ้ยในในใต้เก้าอี้ในในใต้เก้าอี้มันจะมีเลขด้วยเร็วช่วยหาเร็ว
เลขสี่ โอเคโหง่ายๆงั้น easy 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 เลยล้วงล้วงล้วง
เลขสี่เลขสี่แล้วเลขสี่แล้ว มันมีทั้งหมดเหมือนจะมีสี่ใบนะฉันได้มาเลขใบที่สองอะอันเนี้ย
โอเคงั้นเราต้องหาอีกสี่ใบฉันต้องการเงินนะช่วงช่วงนี้ฉันแบบอาจจะมีเงินอยู่ด้วยก็ได้
หาเร็วหาเร็วหาเร็ว ใช่ใช่ใช่ เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว เลขเจ็ดฉันได้เลขเจ็ดมาเจ็ดคือตอนนี้เป็นเจ็ดต้องเรียกก่อนเจ็ดแล้วก็สี่ขาดอีกมาสองเลขช่วยหาเร็วหาที่หาหมดเลย
โอเค โอเค
หาทุกเสาเลยหาหาเสาเสาด้วยเพื่อนมันไม่มีแค่มันไม่ได้มีนี่ไงเจ็ดสี่หนึ่งแล้วก็ขาดเลขเดียวนี่ไงได้แล้ว
อะไร เอ้า
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยรู้ได้ไงอะเจอเงินบ้างไหม
เจ็ดสี่หนึ่งเจ็ด มาเร็ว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 เจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดเรียบร้อย
โอ้ โหแม่งโคตรง่ายเลยว่ะ
โอ้นี่มันอะไรวะเนี่ยไม่รู้อ่ะเพื่อนแต่ฉันว่ากลับไปรหัสก็แค่เจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดสี่
โอ้ หนึ่งเจ็ด
ไปแล้วโว้ยไปแล้วโว้ย
เซมิถ้าเราตกเราตายเลยนะเว้ยเราตกเราตายเลยนะเว้ย
โว้ย โอ้ฉันรู้โอ้ยชุบโอเคเฮ้ยมาแล้วมาแล้วแก
โอเค
สวยไปแล้ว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 
มาดู
ไปแล้วโว้ยเฮ้ยแคปแม่ชีตายแล้ว
ปุ๊บปุ๊บ เออเรารอดแล้ว
อุ้ยโอเคแล้วแม่ชีก็ไม่ก็มีการโดดพงโดดภาพเหมือนกันเนาะงั้นเราก็จะไปกันต่อโอ้ข้างหน้านี้แบบต้องค่อยๆเดินไปนะเนี่ยโอ้ยค่อยๆไปไม่งั้นเราจะตก
เอา เสียงใครอ่ะ
โอ้โห ไม่
โอ้
ค่อยๆเร็วเว้ยไปเร็วเลยไปเร็วเลย
บุ๊บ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 โอ้อะไรเนี่ย
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วอันนี้ต้องโดด
สามีเราต้องไต่ดีๆไต่ดีๆใช่เราต้องไต่ดีๆ
ซ้ายขวาซ้ายขวา จึบ จึบจึบระวังเพื่อนระวังแม่แม่ชีตามมาแล้วเหรอ
ไปไปรีบรีบไปฝั่งนั้นเร็วฮุบฮุบฮุบ
ไปเร็ว ไปเร็ว โอ้ยโอ้ย
ฮุบฮุบเมื่อกี้มันจับเสื้อฉันมันจับเสื้อฉัน
ไปเร็ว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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย
สามีระวังระวังอย่าเพิ่งระวังข้างหน้านะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพราะมีทางจริงกับทางหลอกปะวะทำไม
อะไรอะ เอาไปไม่ได้
ทำไมตรงนี้มันมันดูเหมือนแตกอ่ะด้วย
จริงด้วย
ไปซ้ายเร็ว
ไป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 
โอเคเดี๋ยวแล้วอันนี้ฉันว่าน่าจะ
เออ
อืม ฉันมีฉันมีกระดาษอยู่ไม่ได้ชุบ
เร็ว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 
โอเคซ้ายไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ฮุบฮุบฮุบแล้วทำไมไม่รับโอเคไปไปไป
โอเคอันนี้ไปได้ ไปเร็วเพื่อนไปเร็วไปเร็วดีว่าสังเกตรอยบิกพอดีอุ้ยคนน่ากลัวเลยมาแล้วเพื่อนเร็วมาท่องอะไรใส่เราก็ไม่รู้ไปเร็ว
มันท่องมันท่องมาสวดผู้ชายไม่ใช่ผีนะ
ใช่นายทหารที่เป็นผีไอ้เดือนนั้น
ใช่
เฮ้ยแม่ชีไปเร็วปึ๊บ
ชุบ ชุบชุบ
โอเคสวยโอเคหรือว่ามันมันมันหลุดมาจากในหนังวะเพื่อน
เออมันมันหล่นไปแล้ว
หนังแม่ชีแน่เลยใช่ไหม
ใช่
ใช่หลบไปเร็ว นี่คืออะไรอ่ะแกไม่คุกแค่มูครั้งครั้ง
มาแล้วมัน คือแรก
ไม่รู้อ่ะแต่มีแกไม่คุกให้ได้ใช้ด้วยอ่ะโอเคอ่ะนี่เป็นไงอ่ะโอเคเหมือนมันจะไม่ตามมาเร็วๆนี้เพื่อนข้างหน้าเหมือนจะมีทางตันว่ะแล้วเราต้องหาเปิดประตูเพื่อหาทางออกด้วยเนี่ยหาเลย
เออโอเคโอเค โอเค มันไม่ไม่เอ้ามันก็ไปช่อง
ฉันไปซ้ายฉันไปขวาว้ายว้าย
ว้า
ว้ายว้าย
ปิดประตูปิดประตูปิดประตูเดี๋ยว
เฮ้ย คืออะไรอ่ะไม่เอามาฉันขอฉันจะไม่ขอเปิดบานเดิมมันไม่น่ามีอะไรด้วยแล้วก็มีมีผีด้วยอ่ะ
คืออะไรวะ โอ้หายแล้ว
โอเคต่อไปไปข้างหน้าต่อเพื่อน
เดี๋ยวซามี่ทำไมพื้นมันร้อนวะ
เออฉันก็ร้อนเหมือนกันว่ะหน้าฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยอ่ะทำไมโอ้ย
เฮ้ย ไม่ไม่รู้แค่แค่มันมันบอกให้มันบอกให้ขึ้นไปอะ
เออแต่มันร้อนจริงนะข้างล่างเป็นไรอ่ะ
อะไรอะมัน
มีเสียงไฟด้วยมีเสียงอะไรด้วยอ่ะแล้วร้อนอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้
คืออะไรเนี่ยโอ้
อะไรอะ
เชียจังหวะที่มันร้อนอ่ะมันจะกลายเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ย
ไปไม่ได้
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
โอเค
แสดงว่าถ้าทุกครั้งที่เรารู้สึกว่าเชียข้างหลัง มันไม่ให้เราออกแต่มันค่อยๆหาย
อะไร
ถ้าแสดงว่าถ้าทุกๆครั้งที่เรารู้สึกร้อนเราต้องปีนขึ้นใช่ไหมเพื่อนโอเคไปเปิดตู้ต่อ โอเคตอนนี้เคลียร์
ว้า
ปีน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 
ไม่ยอมดิไม่ยอมดิไม่ยอมดิยังไงต่อยังไงต่อซะพี่ยังไงต่อ
เออไม่รู้อ่ะไปข้างหน้าต่อร้อนเดียวเพื่อนร้อนร้อนร้อนปีนแล้วปีนแล้ว
ไม่ไม่ รอดปุ๊บวืบ
โอเครอยอดอย่าอย่าล่วงโอ้
โอ้
โหมันสูงขึ้นเรื่อยๆโอ้โห
โห โอ้ โอ้ซะพี่ขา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 
เกือบแย่เกือบแย่เกือบแย่จะบอกเลยโอเคลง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 โอ้ย
ฟืบ แค่
เกือบแย่แล้วเกือบแย่ซ้ายขวาต่อเพื่อนไป
ผมเย่ผมเย่ผมเย่
โอเคตรงนี้เคลียร์
โอเคงั้นเราไม่เปิดฝั่งนี้เผื่อมันอยู่ฝั่งนี้ฉันชัวร์
มาจะมีทางออกไปฝั่งนั้นก็ได้นะเพื่อนๆไปเปิด
ไม่ ไม่เอา เอาเอาไม่มีว่ะ
เฮ้ยไม่มีโอเคสวยงั้นห้องต่อไปไปเร็ว
หรือว่าตอนที่เราเจอเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งวะ
ไม่รู้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
โอเค
เจอไหม โอ้โห ปีนก่อนเลยสูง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 เลยสูงเลย
ซาบี้ซาบี้ เราซาบี้สูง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 
อุ้ยอุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วแต่ว่าทุกๆครั้งที่เจอผีมันมีโอกาสจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมโอเคยอดเพื่อนื
โอ้ โอเคชัดละ ช บ
โอเค
โอเค
เมื่อกี้เปิดฝั่งไหนไป
เปิดฝั่งนี้ไป
โอเค เราลืมปิดประตูด้วยข้างหลังปิดก่อนเผื่อมันโผล่มาข้างหลังโอเคต่อไปข้างหน้าซ้าย
อืม
ไปเคลียร์
โอเคโอ้เคลียร์
เคลียร์โอเคต่อไปหนึ่งสอง
ลอง
ว้า
ซาบี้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 เร็วเข้าเร็ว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 
ปีนก่อนเลยปีนก่อนเลย นายอะนายละปีฉันเอาไหวอยู่แล้วโอ้ยถ้าโดนทีไม่อยากจะคิดเลยเป็นไงโหเสื้อผ้าคงขาดเนื้อนี่คงกับกระดูกนี่คงไม่เหลือ
ขา ขาของฉันหายไป
เป็นไปได้แล้วไม่มีทางออกเลยแล้วไปไงอะ
มันหรือว่าต้องหากุญแจวะ
เออว่ะแล้วคนเที่ยวอยู่ไหนอะ เคลียร์เฮ้ยนี่ไงกุญแจ
เอาขี้เอาเคลียร์
สวยโอเคฉันเปิดแล้วนะหนึ่งสองสามโอเคเปิดแล้วเร็วเร็วเร็วอุ้ยมีคนเต็มไปหมดว้ายต้องอะไร
อะไรอะ อะไรว้าย
แอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน
แล้วอยู่ใต้โต๊ะไม่รู้อยู่ใต้โต๊ะไม่รู้หรอก
มันมืดอยู่มันมืดอยู่เดี๋ยวมองไม่เห็นก็ได้เพื่อนขอให้ผ่าไปเร็วๆนะ หาทางออกเร็วต้องหาทางออกไปจากที่นี่ด่วนเลยหาทางออกไปจากที่นี่เอ้ยที่เราออกทางเดิมชิบหายแล้วเพื่อนออกทางเดิมไม่ได้กรงมันติดแล้ว
เย่แล้วเราต้องไปที่ไหนวะเราไม่รู้อะมันเป็นแค่ห้องอาหาร
อุ้ยมันเริ่มแทโตนะเพื่อน มันเริ่ม
สามี เดี๋ยวเดี๋ยวฉันเดี๋ยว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 ฉันจะเดี๋ยวฉันจะล่อไปอีกฝั่งหนึ่งนะบลูอีกฝั่งแล้วนะ
มันมันเห็นมันเห็นมันเห็น ได้
บ ลู บาบูบาบู
เกียมามามาหาฉันนะดิ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้เอาเลยนี่
เออสวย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 
เดินจูเดินจูเดินจูเดี๋ยวฉันเดินวนตู้เดี๋ยวฉันเดินวนเดี๋ยวฉันเดินวนมาดีมาดีมาดี
โอเคจังหวะนี้แหละ ชุบ หมอบก่อนเลยทางนี้แหละจะเป็นทางที่ทางออกมันน่าจะอยู่หลังกองหลังกล่องอะไรอย่างงี้ป่ะ
เดินวนเดินวน เดินวนเดินเอ้ยมันสวนมันส่งกระแสทารามันส่งกระแสทาราอืมสวน
ฉันหาอยู่เพื่อนฉันหาอยู่
อันนี้อันนี้นี่
ไม่มีไม่มีเลยเลย
รู้จักจุกคิงเปล่าจุกคิงนับวันน่ะ
ไม่มีเลย
ไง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 
ไม่มีเลย
พับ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 
ไม่มีทางออกเลย
พับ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 
เฮ้ยหรือว่าตัวทางนี้
พับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
มียาเพื่อนไม่มีเลยเฮ้ย
ไม่มีเลยล่ะ
เฮ้ยแก
ช่วยด้วย
มาเร็ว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 
อะไรอะไร
เข้ามาเข้ามาเข้ามาก่อนเลยปิดก่อนโอเคนี่เพื่อนเห็นงี้ไหม
เอาดิเอาดิ อ๋อมันทางตันสามีทางตันเราตายแน่
ดืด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 ไปแล้วโว้ย
เฮ้ยตื่น
เขียนี่มันที่ไหนวะเนี่ยเพื่อนไม่ใช่ทางออกนี่หว่า
โอ้มันเป็นทางบวชยักษ์เลยอะ
โอ้โหมีหน้ายิ้มด้วยใช่มันคือโบสถ์ยักษ์แล้วข้างหน้าเขียนว่าอะไรอ่ะ สี่ชิ้นหรอคืออะไรอ่ะเหรียญศักดิ์สิทธิ์โอ้โหเพื่อนมันเราต้องหาเหรียญศักดิ์สิทธิ์มามาใส่อ่ะแล้วเราจะหาจากไหนวะ
แล้วเราจะหาจากไหน
ก็ไม่รู้อ่ะหรือว่าเฮ้ย
เอา
ทำไมเรามาอยู่เนี่ยโอ้โหด่านแรกเลย
โอ้ยโอ้ มันบังคับเราตายแน่เลย
เฮ้ยหรือว่า ใจเย็นเพื่อนหรือว่าเราต้องหาเหรียญให้ครบสี่ชิ้นเพื่อจัดการไอ้ไอ้นางนี่มาแล้วเพื่อนตีเลย
มาดิเจอกันฮึบ
มันจะตีเรามันจะตีเรา
ไม่รู้ ไม่ไม่ไม่รู้ซะแล้วว่าฉันเป็นนี่ไงล่ะรู้จักลิงเปล่าลิงบาบูลิงบาบูน
โอ้ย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 
ฮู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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันตีโคตรแรงเลยโอ้ยโอ้ยแล้วหาจากไหนวะเนี่ย
นี่นี่ ฉันยืดอยู่เล่เล่เล่อยากตีฉันดิ
เอ้ยนายนายรอไว้ที่นายนายรอไว้หน่อย
ยูฮู
นายรอไว้นายรอไว้
ยูฮู
โอเค
รออยู่รออยู่เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย เหรียญศักดิ์สิทธิ์เจอแล้วเพื่อนเจอแล้วไปเร็ว
เจอเจอแล้ว
รหัสรหัสอะไรนะ
เจ็ดสี่หนึ่งเจ็ด
เจสี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดไปเร็ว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 
รอก่อนรอก่อนเฮ้ยโอเคเดี๋ยวทัน
โอ้ยพอดีเลยเพื่อน
และรอบนี้ฉันไม่ต้องและรอบนี้ฉันไม่ต้องไม่ไม่ต้องอะไร
อ๋อ เออว่าเออว่าเออว่าเราเสียแล้วใช่ป่ะเนี่ย
ใช่รอบนี้เราเสียแล้ว
โอเคขอจับบัตรเถอะพี่ก่อนโอเคแล้วก็
เร็วเร็วสามีมาตามมาแล้ว
ปึ๊บโอเคแล้วก็ ปึ๊บโอเคเฮ้ยเพื่อน
เหลียข้างหน้าสามี
โอ้ยฉันกดทั่วเพื่อน
สามีขึ้นมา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 เร็วขึ้นมาขึ้นมา
แป๊บนึง โอเคโอ้โหมันตามมาแล้ว
เร็ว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 เหลือข้างหน้า
ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอเคจะบอกฉันโคตรเซียนเรามีแกปี้ฮุกแล้วเพื่อนเจอแล้วเหลือสิทธิ์โอเคงั้นได้เหรียญแล้วไปกันต่อไปเว้ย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 
ชุบชุบ เอามาตามมาตามมาติดติดเลยตามมาติดติดเลยปุ๊บ
เจอเหรียญแล้วเจอเหรียญแล้วครับบอล
ปุ๊บปุ๊บรอบนี้จะไม่มีลาวาใช่ไหมในเมื่อมันไม่ได้อยู่ในประตูแล้วอ่ะปุ๊บปุ๊บ
อืมบีเบลเลย น่าจะเป็นไปได้ โอเค
โอเค
โอเคแล้วก็กระโดด
ลงไปเก็บลงไปเก็บมันมันจะเก็บเหรียญมันจะเก็บเหรียญสามี
โอ้ยโอ้ยไม่ให้เว้ยไม่ให้เว้ยไม่ให้เว้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ปุ๊บปุ๊บ ชุบ
วู้
ชุบ
วู้ไปแล้วเว้ย
ชุบ ชุบ
ชุบไปเลยเพื่อนแอันนี้แล้วอันนี้อยู่ไหนอะ
ไป อ๋อตอนแรกนายคนแล้วไม่มีหรอ
ในกล่องแต่ฉันยังค้นไม่หมดอะลองหาในกล่องดูเร็ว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 มันจะมาแล้ว
หาอยู่หาอยู่หาอยู่
หาทุกกล่องเลยหาทุกกล่องเร็ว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 กว่านี้เร็วกว่านี้
ไม่มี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 นี่หรือเปล่า
ไม่มีเหมือนกันไม่เจอแล้วไปแล้วนะจ๊ะ
เจอแล้วสามี อยากมานะไปแล้วบาย
บ๊ายบาย ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเราแค่เอาเหรียญนี้ไปใส่ในเครื่องใส่ในเครื่องใส่ในเครื่องเร็ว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 โอเค
ไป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  มาแล้ว
หนึ่งไปหนึ่งไม่ลงไม่ลงหนึ่งสองสามสี่เรียบร้อยเหรียญมันมาแล้วแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
ไม่ไม่ไม่เห็นมีผลอะไรเลยสามีเราตายแน่
เจอไปแล้วเราจะตายกันแล้วเพื่อน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอ้า
เอาเลยเอาเลยฆ่าฉันเลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแก
เอาร้อนนะสิร้อนนะสิไงล่ะร้อนแล้วนี่
ร้อนแล้วดิร้อนดิเดี๋ยวแกก็ตายแล้วแกร้อนไปสิร้อนไปสินี่แหละ
เออ เจอคาถาฉันนะโมตัสสะเพียง
โว้
ไงเฮ้ย
นี่มันแกเป็นใครเนี่ยไม่หรอกชอบไป
สมแล้ว
timing โดนเขาโดนไฟเผาตายอ่ะ
เฮ้ยฉันจะเปิดสำนักละ
อุ้ยแสดงว่า ถ้าเราหาเหรียญสี่ชิ้นนี่เหรียญศักดิ์สิทธิ์ขอเอาเอายังอยู่ในนี้อยู่
เฮ้ยพอใช้พอใช้เอาลอง
เอาไหมเอาไหมแบ่งกันแบ่งกันเอาไปขายไหมเอาไปขายไหม
เอาไปขายไปขายมันอาจเป็นทองแท้ก็ได้
เหรียญดีค่าค่าแม่ชีผีเดือนนั้นได้ด้วย
นี่ไงเราอมเหรียญเราเอาไปขายได้เหรียญศักดิ์สิทธิ์
เออว่าไปไม่ได้ไปไม่ได้แต่เขาจะเปื้อนน้ำลายเอานะเออไปไม่ได้ไม่เอาไปกลับดีกว่าเพื่อนไปเร็วไปเร็วไปเร็วหาทางออกที่นี่ดีกว่า
เดี๋ยวอมเห็นคนตาย
ไปโว้ย
สามี